สวัสดีครับ วันนี้ตอนเย็นๆที่แฮนด์เมดครับผมวันนี้Toyota D4D 3.0 นะครับ คันนี้ 1996 ครับ ได้ชุดยก 7 นิ้วของเราแฮนด์เมดครับผม แต่งเต็มๆครบๆเลยนะครับ สูงๆลอยๆ เอาละครับ สมบูรณ์แบบครับ คันนี้แต่งครบครับ ยางที่ได้เป็นยางเบอร์ 37 ขอบ 17 ครับมา ดูที่รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผม เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเริ่มงานแล้วดิ งานเริ่มแล้วมา เอา นะครับกันชนหน้าเป็นงานของเราเองนะครับผม ออกแบบให้ใหม่นะครับสำหรับ ไทเกอร์นะครับผมนะครับ ก็ออกจะให้เป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ ให้ล้ำหน่อยนึงเอ้าเริ่มแล้วมา เว้ย มาเริ่มงานแล้ว เอ้านะครับ คันนี้ได้วินท็อปสปีดครับได้กันแข้งแล้วก็ชุดยกของเราเองนะครับ สวยงามลงตัวแล้วครับ นี่ครับ เอาเริ่มแล้วมาเนี่ยเว้ย เอาสักทีเถอะมาสิ มา เอาละครับก็ อด ก็ งานเอา <laughs> นะครับที่แฮนด์เมดเลยครับผมก็สนุกสนุกขำๆกันไปครับผม เดี๋ยวมาดูเนื้องานกันเลยครับเพื่อนๆ สูงๆลอยๆเริ่มจากข้างหลังครับ ก็ลองที่ฐานแหนบนะครับ7 นิ้ว นะครับคันนี้ได้โช้คโปรคอมนะครับ ES 9000พร้อมทั้งอัตราทดก็จับเปลี่ยนไปด้วย นะครับขอบ17ล้อเป็นลายล็อกคอลเลอร์ขอบ17ครับออฟเซ็ตลบที่45ความกว้างของแม็กก็10 นิ้ว นะครับบันไดก็เป็นชิ้นงานของเราเองนะครับ modify ขึ้นให้สำหรับ Toyota Tiger เอาละครับ เสริมด้วย track arm ครับ ตัวนี้ทำให้ไม่โค้งนะครับ สำหรับไอ้ล้อโตนี้มีความจำเป็นเลย ชุดยกของเราครับนี่เลย เสริมปีกนกปรับองศาครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ มีกันแข้งอลูมิเนียมด้วยครับ คอม้าก็หนาเหมือนเดิมครับ โอเค อัตราทดคันนี้เป็น 4.88 นะครับ เพราะว่าล้อที่โต นะครับ โอเคเรียบร้อย ขอบคุณครับ